ก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างที่บอกว่า
ครับ
ยืดเยื้อมานาน ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่วงทุกทางออกนะคะ
อืม ครับ
เราก็ไม่เคยนำเสนอแล้วถนนเส้นนี้กับ
ใช่ฮะ ครับ
รย3013ชาวบ้านเขาขนานนามถนนเส้นนี้เนี่ยหลายชื่อด้วยกันนะคะ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นถนนร้อยปีก็ดีถนนเจ็ดชั่วโคตรก็ดีอะไรแบบเนี้ยชาวบ้านเขาทนมานานแล้วอยากให้มันเสร็จสักทีนะคะก็
ครับ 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 อืม ครับ
หวังว่ากุมภาพันธ์ 2567 ก็จะเสร็จอย่างแน่นอนนะคะชาวบ้านหวังไว้แบบนั้นนะคะ
67 ครับ
ไปดูกันที่เทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีค่ะ พร้อมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้มีการร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจโครงการปรับปรุงระบบสายสื่อสารเป็นเคเบิลใต้ดินที่ถนนพระยาสัจจาค่ะ นายวิชิตชิดวิเศษนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายพัฒนาณสงขลารองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้า 3 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนายพงษ์ชิตสหกิจชัชวาลรองปลัดเทศบาลเมืองบ้านสวนรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลเมืองบ้านสวนนายปิยะรัชตวรคุณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้มีการร่วมกันลงนามนะคะในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการปรับปรุงระบบสายสื่อสารเป็นเคเบิลใต้ดินบริเวณถนนพระยาสัจจาจังหวัดชลบุรีที่ห้องประชุมยูงรำแพนชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านสวน นายวิชิตชิดวิเศษนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนท่านกล่าวนะคะบอกว่าเทศบาลเมืองบ้านสวนและบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้มีการร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการปรับปรุงระบบสายสื่อสารเป็นเคเบิลใต้ดินบริเวณถนนพระยาสัจจาจังหวัดชลบุรีจาก3แยกโรงเรียนชนราษฎร์อำรุงถึงสุดเขตเทศบาลเมืองบ้านสวนก็คือตั้งแต่ปากซอยบ้านสวนไปจนถึงพระยาสัจจา10นะคะเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยตามแนวทางการพัฒนาเมืองน่าอยู่และชุมชนน่าอยู่ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเพื่อพัฒนาเป็นเมืองอัจฉริยะสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศตามแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทย 4.0 ทั้งนี้ได้มีการร่วมมือกันนะคะกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบเรียบร้อยนะคะโดยฝากไปถึงประชาชนค่ะว่าถนนเส้นดังกล่าวอยู่ในระหว่างการปรับปรุงคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนธันวาคมและหากดำเนินการเสร็จสิ้นถนนพระยาสัจจาก็จะเป็นถนนไร้สายที่มีความสวยงามสร้างภูมิทัศน์ที่ดีให้กับเมืองท่องเที่ยวตลอดจนลดความอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินค่ะ
การที่เราจะนำสายสื่อสารและสายไฟฟ้าเนี่ย ลงใต้ดินเนี่ยทุกอย่างนะครับเราทำตามขั้นตอนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นทำประชาพิจารณ์ให้กับพี่น้องประชาชนหรือเรานำผู้นำชุมชนในเขตพื้นที่ท้องถิ่นเทศบาลเมืองบ้านสวนได้เข้ามาประชุมและหารือนะครับในส่วนของการที่เราจะทำโครงการนำสายเคเบิลและก็สายสื่อสารทุกอย่างลงใต้ดินนะครับก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นและโดยเฉพาะการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามนะครับเนื่องจากทั้งสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะ เห็นว่า เสาไฟ ในอนาคตจะหมดไปนะครับ ทุกอย่างจะลงสู่ใต้ดินทั้งหมดโดยเฉพาะภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ในส่วนของ ระบบของเฉพาะไฟฟ้านะครับก็ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือน ธันวานะครับ